วันนี้ก็เป็นวันพระ วันธรรมสวนะ วันอุโบสถมาถึงก็อีกวันหนึ่ง วันนี้ตรงกับวัน แรมแปดค่ำ เดือนยี <coughs> เดือนยีก็คือเดือนที่สอง ถ้านับ ตามที่ตัวตัวไป สุริยคติวันนี้วันที่สิบเจ็ด มกราคม อีกไม่กี่วันก็ถึงตรุษจีน ตรุษจีนเนี่ยเป็นวันปีใหม่ อย่างคนจีน การนับปีใหม่เนี่ย มันมีหลายแบบ ปีใหม่สากล ก็วันที่หนึ่ง มกรา ก็ทางราชการก็หยุดงานคนไปท่องเที่ยว ที่นั่นที่นี่ ถ้าเห็นว่าไปอุบัติเหตุตายก็หลายร้อย บาดเจ็บก็เป็นพันเหมือนกัน ไปเที่ยว ปีใหม่หาความสุขปีใหม่ พอปีใหม่ขึ้นมาทีก็ให้พรอำนวยอวยพร ภาษาฝรั่งก็ส่งบัตรซอกอซอ Happy New Year ก็มีความสุข ในปีใหม่ แต่ว่าความสุข ที่จะเกิดจริงๆเนี่ยอยู่ที่การกระทำของเรานั่นเอง คนอื่นเขาจะให้พรเท่าไรเท่าไร ถ้าเราปฏิบัติไม่ถูกต้อง ความสุขจะมีไม่ได้ ปีใหม่อย่างสากลก็ผ่านไปแล้ว เนี่ยอีกไม่กี่วันข้างหน้า ปีใหม่อย่างจีนตรุษจีน คนก็ไปเที่ยวกันเยอะ อย่างในสวนโมกตรุษจีนคนมาเที่ยวกันเยอะ ปีใหม่อย่างจีน ปีใหม่อย่างคนไทยก็ สงกรานต์ ตรุษสงกรานต์ คำว่าตรุษเนี่ย แปลว่าวันที่ทำให้เกิดความยินดีพอใจ ตรุษตรุษนะบางคนไม่รู้อะไรตรุษมาจากตุสะตุสะ เพราะว่าพอใจยินดี วันตรุษไทยตรุษจีน ก็ทำให้คนพอใจยินดีกัน สรุปแล้วก็ ต้องการจะให้มีความสุขนั่นเอง มนุษย์ทุกคนต้องการจะมีความสุข แต่ถ้าปฏิบัติไม่ถูกต้อง ความสุขมันมีไม่ได้ เพราะนั้นพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้น บนโลกนี้ พระองค์ได้ตรัสรู้หนทาง ว่าทำอย่างไรที่จะมีความทุกข์ พระองค์ก็บอกไว้ มากมายหลายวิธี เพราะนั้น ญาติโยมวันพระวันธรรมทวนะพระโบสถ ส่วนใหญ่ก็ ไปวัดใดวัดหนึ่ง เพราะทีปภาวันไม่ใช่เป็นวัด เป็นมูลนิธิเป็นที่ปฏิบัติธรรม ที่การที่ญาติโยมมาปฏิบัติธรรมที่นี้ก็ต้องขอขอบใจ ขออนุโมทนา ญาติโยมจะเห็นความเปลี่ยนแปลง ของ สถานที่ ตอนที่ โยมจิมไม่ทีไม่ไม่ มามาดูมาอยู่ที่ตีนเขา มองเห็นแต่ป่า แต่บัดนี้ บานขวรัง ขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะว่าเขาทำถนนขึ้นมา พอถนนขึ้นมาก็มาสร้างอาคารสถานที่กัน ชาวต่างประเทศ นี่ก็เป็นสิ่งที่ เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย หัวใจของพระพุทธศาสนาเนี่ย ควรจะรู้ควรจะจำกันไว้ ว่าอิทัปปัจจยตา อิทัปปัจจยตาเนี่ย เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ใจความว่าเพราะสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี ถ้าสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็ไม่มี เพราะสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้จึงเกิด เพราะสิ่งนี้ดับสิ่งนี้จึงดับ เพราะนั้นเหตุปัจจัยเหล่านี้ มันทำให้เกิดสิ่งนั้นสิ่งนี้ ขึ้นเรื่อยๆ ทีนี้สำหรับ ความทุกข์ความดับทุกข์ พระเจ้าขยายจากอิทัปปัจจยาเป็นปฏิจจสมุปบาท อะไรกันเกิดขึ้นอะไรกันเกิดขึ้น ความทุกข์ความทุกข์ อยู่ที่ เหตุปัจจัย อะไรกันแล้วเกิดขึ้น อาจารย์ตถาอธิบายว่า อิทัปปัจจตาเนี่ยใช้กับทุกเรื่อง ส่วนปฏิจจสมุปบาทเนี่ยใช้เฉพาะ เรื่องดับทุกข์โดยเฉพาะ กากาว่าในตู้หญ้ามีหญ้าเยอะมาก ชนิดนั้นชนิดนี้ ถ้าเราเจ็บป่วย โรคใดโรคหนึ่งเราก็ใช้หญ้าเฉพาะทาง ยิบเอามาใช้ยิบเอามากิน เพราะนั้นชีวิตของเรา ที่เป็นทุกข์เนี่ย มาจากอวิชชา อวิชชาคือไม่มีความรู้ ที่ถูกต้อง เพราะมีอวิชชาเนี่ย มันจึงสร้างกิเลสให้เกิดขึ้นมากมายหลายอย่าง เพราะจะพอพออวิชชาแล้วทำให้เกิดความยาก ก็เรียกตัณหา พอเกิดความยากแต่ทำให้เกิดความยึดมั่นถือมั่น พอเรามีความยากนั้นจึงแสวงหา พอแสวงหามันก็มีการได้ พอมีการได้ก็เอามายึดถือ พอยึดถือแล้วก็เป็นทุกข์ ถ้าเราไม่แสวงหา การได้มันก็ไม่มี ถ้าเราไม่มีการได้เราก็ไม่มีการยึดถือ พอยึดถือแล้วมันก็เป็นทุกข์ นี่คือความทุกข์ ในทางจิตใจ เพราะนั้นชาวพุทธเราเนี่ย ก็จะพอเป็นฆราวาสอุบาสกอุบาสิกา ก็ต้องทำมาหากินหาเงินหาทอง แต่ว่าถ้าเข้าใจธรรมะเนี่ย สิ่งเหล่านี้ เป็นปัจจัยที่จำเป็น ที่ร่างกายจะต้องอาศัย จะทำกันทดอย่าจิตใจไปยึดถือสิ่งนั้น ว่าเป็นเราเป็นของเรา อันนี้เป็นสิ่งที่ยากมาก พอเรามีแล้วก็มายึดถือยกตัวอย่างว่า เราเดินผ่านไปผ่านมา บนที่ดินแปลงเนี่ย เรามาดูทึกได้เลย ต่อมาถ้าเราเกิดไปซื้อที่ดินแปลงนี้ขึ้นมา ต่อไปเราก็ต้องกังวลแล้ว ที่ว่าที่ดินแปลงนี้มันเป็นของเราแหละ ถ้าใครมารุกล้ำหรือว่าใครมาทำอะไร ก็ไม่พอใจ นั่นก็ไปฟ้องไปร้อง อยู่ที่เราไปยึดมั่นถือมั่น ว่าเป็นเราเป็นของเรานั่นเอง วิธีที่จะทำให้ไม่เป็นทุกข์นะ ก็หัด ศึกษาเรื่องปล่อยวาง ไม่มีไรเป็นของเรา แต่มันอยาก อยากที่จะเข้าใจ เพราะนั้นการมาที่ป่าภาวัน ถ้ายอมตั้งใจว่า ไม่ใช่ว่าเรายังเป็นผู้ป่วยอยู่ ที่ป่าภาวันหรือวัดทั่วไปก็ตามเหมือนอย่างโรงพยาบาล โรงพยาบาลไปที่รักษาคน มีหมอมีบุคลากร มียา เรามาก็ เพื่อจะรักษา เราเป็นโรค ชนิดไหนก็ ใช้ยาถูกกับโรค ก็ตั้งใจแบบนี้แหละก็มันจะได้พ้น ในการเข้าวัดหรือว่าการมาที่นี่ ถ้าเรามาเฉยๆมันก็มาอย่างตามประเพณีแบบคน เข้าวัดตัวไปเข้าตามประเพณี งานสำคัญ ของชาวพุทธมีงานนึงแต่ว่าคนมันก็ได้รับประโยชน์คืองานศพ ไปงานศพเนี่ย ก็ไปเพื่อจะศึกษาชีวิตว่าคนเนี้ยเมื่อก่อนมันเคยรู้จัก เคยเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ บัดนี้ก็ ไม่มีไรแล้ว ชีวิตก็ไม่มีแล้ว เราวันหนึ่งก็ จะต้องเป็นอย่างนี้ ถ้าไปนั่งคิดนั่งพิจารณา เราก็ใช้ ซากศพของคนตายเนี่ยมันไม่เกิดประโยชน์ เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยน ประเพณีงานศพก็ไปเพื่อ การงานสังคมมีการเลี้ยงดู กินอยู่กันอย่างสนุกสนาน บางทีไม่ได้นึกถึงคนตายเลย นี่คือสังคมมันเปลี่ยน เนี่ยสังคมมันเสื่อม ชาวพุทธมันเสื่อม เพราะไม่สนใจที่ จะปฏิบัติพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า นั่นที่นี่ทีปภาวัน เราพยายามสร้างขึ้นมา ให้เป็นที่ปฏิบัติธรรม เรื่องพิธีกรรมต่างๆเราก็พยายามที่จะตัดพยายามที่จะเว้น ไม่ได้วัตถุต่างๆเราก็มีเท่าที่จำเป็น ไม่เกี่ยวกับวัตถุมงคล ส่งเสริมให้คน เชื่อในแบบนั้น เราไม่ต้องการจะทำ แต่ทั่วไปเขาก็ทำกันอยู่ก็ตามเรื่องของเขาเราก็ไม่สนใจ ของคลั่งของศักดิ์สิทธิ์เครื่องราง นั่นเป็นเรื่อง ขัดกับการ ดับทุกข์ในพระพุทธศาสนา ก็เรียกสีลัพพตปรามาส ถ้ายังไปเชื่องมงายแบบนี้มันดับทุกข์ไม่ได้ แล้วสิ่งหนึ่งที่ ยากมาก เราปัจจุบัน ถ้าพระที่คนนับถือพูดไรเป็นตัวเล็กไม่ได้ พอพูดเป็นตัวเล็กคนจับเอาไปเสือห้วยเสือเบอร์ ถ้าแบบนี้แล้วก็ ข้าวัดกี่ปีกี่ปีเนี่ย ไม่มีทางจะก้าวหน้าเลย เพราะว่ามัน เข้าใจผิด ไม่ได้ใช้ธรรมะของพระพุทธเจ้าให้ถูกต้อง อันที่นี้เราก็พยายามปรับปรุงพยายามที่จะแนะนำ ว่ามาเนี่ย ต้องมาเพื่อปฏิบัติธรรม เพราะว่าทุกคน ถ้าเรายังไม่ เป็นพระอรหันต์ความทุกข์จะต้องมีในจิตใจ กิเลสยังมี อันตรธานที่ต่างๆที่ทำขึ้นที่นี้ ก็เพื่ออำนวยความสะดวก คนไม่เดินก็ได้จะมาเดินจงกรมก็ได้ตรงนั้นตรงนี้ ให้คนเป็นหนังก็ได้ หนังสมาธิหนังพิจารณา เพื่อจิตใจสงบ เพื่อจะละ กิเลสที่ว่ายึดมั่นถือมั่นเนี่ย อันเนี้ย เป็นที่ที่ละยากมาก การทำบุญในพระพุทธศาสนา จึง พระองค์สอนเป็นขั้นเป็นขั้นให้ ให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา ให้ทานเนี่ย มันก็มีหลายระดับ ให้วัตถุทานสิ่งของ ให้อภัยทานเนี่ยสูงกว่า ให้วัตถุทานเสียแล้ว มีใครดูถูกดูแคลน ให้อภัย ไม่เป็นไร ให้อภัยไม่ถือโทษโกรธแค้นอันนี้อยาก อภัยทาน ธรรมทาน ก็ให้ตัวอย่าง ที่ดี ความหมายหนึ่งคือพิมพ์หนังสือธรรมะแจก เดี๋ยวนี้มีเยอะ พิมพ์ธรรมะแจก เดี๋ยวนี้สะดวกให้เครื่อง เล่นเที่ยงอาตมามีคนเอามาถวาย ของสมเด็จพุทธะโพธาจารย์มั่งของท่านอาจารย์พุทธทาสมั่งของคนนู้นมั่ง เรียกว่า ให้ถือว่าเป็น ธรรมทานก็ดี เอามาศึกษาเอามาฟังดู เป็นความรู้ ก็ตัวธรรมทานจริงๆอยู่ในชีวิตของเราเนี่ย ทำให้ดูอยู่ให้เห็น เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ เป็นการแสดงอยู่ในตัว ถ้าเคยอ่านพุทธประวัติ พระสารีบุตร เป็น เอกอัครสาวกองค์สำคัญ เชื่อเป็นเสนาบดี ของพระพุทธเจ้าได้ก็ว่าได้ พระสารีบุตรที่มาสนใจธรรมะ ก็เพราะเห็นพระอัสสชินั่นเอง พระอัสสชิไปบิณฑบาต ไม่ได้แสดงธรรมไรเลย แต่ท่านเป็นพระอรหันต์พระอัสสชิไปบิณฑบาต พระสารีบุตรตอนนั้นเป็นมานพ ที่ไปอยู่กับสัญชัย แต่ว่ายังไม่เป็นที่พอใจ ก็ทัญญากับ โอลิตะ เกิดปัก โมคคัลลานะเป็นเพื่อนกัน ว่าถ้าใครพบธรรมะ ก็ให้บอกกัน สารีบุตร พระสารีบุตรเนี่ย ตั้งแต่เห็น พระอัสสชิ สำรวมเรียบร้อย ก็ติดตามพอได้โอกาสก็ไปถามว่า บวชกับใคร คำสอนของพระศาสดาสอนอย่างไรเนี่ย พระอัสสชิ ท่านก็บอกท่านเพิ่งบวชไหม ไม่สามารถจะรู้กว้างฟ้า พระสารีบุตรก็บอกว่า จะพูดสั้นพูดยาวไม่สำคัญก็ให้ พูด พระราชีก็แสดงธรรมโดยย่อว่าเยธัมมาเหตุปภาวาเตสังเหตุงตถาคโตเตสัญจะโยนิโรโทจะ เอวังวาทีมหาสมโนเป็นต้น พระเจ้าตรัสว่า เยธัมมาธรรมทั้งหลายเกิดจากเหตุ ระดาแสดงเหตุ ของธรรมนั้นและความดับการดับ ของเหตุแห่งธรรมนั้น เนี่ยเป็นคำสอนของ พระพุทธเจ้า ราชบุตรก็ได้ดวงตาเห็นธรรม เพราะนั้น คำว่าให้ธรรม เป็นทานเนี่ย ควรจะ นึกไปลึกถึงมาถึงเราทำตัวเป็นตัวอย่าง เราจะบอกเป็นพระเป็นชีเป็นอุบาสกอุบาสิกา เราก็ควรทำตัวเป็นตัวอย่าง อยู่ในสังคมปัจจุบันมันลำบาก ตัวอย่างว่าอย่างคุณครูรักวันนี้ ข้าวัด ทั้งโรจากเพื่อนมาก เป็นหนังอยู่ในร้านเหล้าวันนี้ แม่ไม่กินเอง แต่คนก็ต้องนึกว่า ถ้าไม่กินข้าวเป็นหนังร้านเหล้าตายอย่างไร มันก็ทำให้คนสงสัยได้ เพราะนั้นก็ต้องเข้มแข็ง ที่ที่ไม่ควรไปก็อย่าไป อย่าเข้าไป พระเจ้าเรียกว่าอโคจร นี่คือการ ให้ธรรมะเป็นฐาน แล้วก็ศีลเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะต้อง รักษาอยู่เป็นประจำ อย่างศีลห้าเนี่ย พอถึงวันสำคัญถึงชื่อที่โบสถ ถ้าญาติโยมไม่เคยบวชเป็นพระเนี่ย ก็ลองงัดชื่อที่โบสถมั้งเนี่ย ตั้งแต่พระ เขาถือที่โบสถในตัววันเย็นเขาก็ ไม่ชนะไม่แต่งเนื้อแต่งตัวไม่สนุกสนานไม่ได้ ถ้าเราไม่ได้บวชเป็นพระ แต่วันหนึ่ง พอวันโบสถก็เที่ยวการบวช สักวันหนึ่ง เรียกว่าถือศีลโบสถศีลไม่ควรเกิน ที่จะได้พัฒนามากขึ้นมากขึ้น ด้วยการภาวนา ถ้าวันไม่ถือศีลโบสถก็ภาวนาให้มาก นั่งสมาธิเดินจงกรมปฏิบัติธรรมให้มันมากขึ้นมากขึ้น เพื่อจะรักษาโรค ที่มันยังมีในจิตใจของเราเนี่ย โรคอุปาทานเนี่ย เป็นสิ่งที่มันลายาก นั่นด้วยการปฏิบัติธรรมเท่านั้น อันปีใหม่ แบบสากลมั้ง แบบจีนมั้ง แบบไทยมั้ง ผ่านไปแต่ละปีแต่ละปี ปีมันก็คือชีวิตของเรา มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น อายุมากเท่าไรก็กลายกับความแตกดับมากเท่านั้น ก็ให้รีบเร่ง ไม่รู้เหมือนกันวันวันข้างหน้าว่าจะเป็นอย่างไร อย่าเชื่อที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา โยมต่อไปนี้ก็ ภาวนานิดหน่อย นั่งสมาธินิดหน่อย ลมหายใจเข้าออกเนี่ย ตอนนี้เรายังมีอยู่ แต่วันหนึ่งลมหายใจเข้าออกมันก็จะหมด ลมหายใจเข้าออกนี่คือเครื่องมือ ที่จะทำให้ ดับทุกข์ได้แต่คนไม่รู้จักใจลมหายใจเข้าออก เป็นการดับทุกข์เนี่ยคือยาวิเศษ เป็นยาที่รักษาโรค อุปาทานได้ อานะหายใจเข้าอาปานะหายใจออก ให้จิตใจยกลมหายใจเข้าออก พอจิตมีสมาธิก็พิจารณาทิศต่างๆก็เริ่มพิจารณาสังขาร อันนี้กล่าวมาแล้วเนี่ย โยมขับรถขึ้นมานั่งรถขึ้นมา จะเห็นสิ่งต่างๆเปลี่ยนแปลง อาคารสถานที่ ต้นมะพร้าวในทุกขอนลม มันก็เพราะสังขารมันเกิดขึ้น และมันตั้งอยู่ก็ดับไป ต่อไปคนเหล่านี้ก็ต้องถอดทิ้งร่างกายไป ไปไหนไม่ได้ อาคารสถานที่ก็ชำรุดทรุดโทรม ไปตามกาลตามเวลา ถ้าเราเข้าใจธรรมะเนี่ยมันจะยึดถือหน่อย ถ้าไม่ยึดถือความทุกข์มันจะมีหน่อย ให้ยอมตั้งใจปฏิบัติกันต่อไปนี้สักสี่ห้านาที